วัดป่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าสายธรรมยุทธ์นะครับสมบัติขายหนังสืออันนี้ก็กว้างนะหนังสือเนี่ยมันอาจจะเป็นตำราเรียนได้ไหมมันอาจจะเป็นตำราเรียนมันอาจจะเป็นหนังสืออะไรเป็นหนังสือการ์ตูนอาจจะเป็นนิยายก็ได้หนังสือมันกว้างมากนะครับมีหลายอย่างดังนั้นข้อที่มีความหมายแคบที่สุดเนี่ยพี่ว่าคือข้อ4ครับ สมภารขายวัด <laughs> ต่อไปข้อ3ครับ ข้อใดสื่อความหมายได้ชัดเจนที่สุดข้อนี้พูดถึงความชัดเจน มาดูข้อแรกฉันตื่น6โมงเช้าทุกวัน ฉันตื่น6โมงเช้าข้อ2บอกนักกีฬาออกกำลังกายทุกวันข้อ3บอกพ่อครัวทำอาหารทุกวันข้อ4แม่ค้าขายของทุกวันและข้อ5ศิลปินร้องเพลงทุกวันทุกข้อจะบอกว่าทุกวัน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 หมดเลยมาดูว่ากิจวัตรของแต่ละคนอันไหนที่มันดูชัดเจนที่สุดข้อ1ฉันตื่น6โมงเช้าอันนี้ชัดเจนไหมเฮ้ยพี่ว่าชัดนะฉันตื่น6โมงเช้าทุกวันคือทุกวันเนี่ยฉันตื่นเวลา6โมงเช้า6โมงเช้า6โมงเช้าตลอดเลยอ่ะ